โรงเรียนหญิงล้วน vs
โรงเรียนชายล้วน
ชื่อโรงเรียนอาสามศึกษา
เทพศิรินทร์
วันละห้าร้อยบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อุ้ยน้อยจัง ชมรมจัดดอกไม้
ชมรมหมากรุก
ฮะหมากรุกเหรอ
ของแท้
พักกลางวันนั่งศาลาเมาเรื่องผู้ชายแล้วก็แต่งหน้า
นั่งเล่นฟุตบอล ไม่ก็นั่งอยู่ในห้องเล่นเกม
ไอเด็กติดเกม
อ่ะ
ไปคอนโดเพื่อนบางทีก็ไปสยาม
เรียนพิเศษ
เจอรุ่นพี่แล้วไม่ไหวเท่ากับมีปัญหาเลย มองหน้าก็ไม่ได้นะ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นทุกคน คนนั้นเขาอาจจะไม่ชอบแบม
เรื่อง toxic ในโรงเรียนไม่ค่อยมี แต่ว่ามีนอกโรงเรียน โดนตบเข็มแล้วก็โดนตบ wristband
ฮะ แล้วเขาตบไปทำอะไรอะ
นั่นน่ะสิ อยากรู้เหมือนกัน
ใครเคยตบคนอื่นอะมาบอกด้วยนะ แบมเรียนกระบี่กระบอง
วอลเลย์บอล
ที่มันแบบ
เอ้ยวอลเลย์บอลยังไม่เตะ
แบมโดนวิ่งรอบสนามยี่สิบรอบ
โดนลุกนั่งแล้วก็โดนตีก้น
เจ็บไหมเนี่ย
มีเทคนิคย่อแล้วเอาเข็มขัดรัด
โดนตัดกระโปรงแล้วก็ใส่ผ้าถุง
ผ้าถุงเลยเหรอ
ตอนแบบผ้าถุงเลยแล้วต้องกลับบ้านยังไงนะไปเรียนไม่ได้อายนะในโรงเรียนมีแต่ผู้หญิงแต่ว่าอายผู้ชายโรงเรียนข้างๆไม่อยากให้เขาเห็นสภาพนั้นน่ะ
ถ้ากางเกงสั้นไปก็จะโดนล้อตะเข็บ หรือบางทีก็เปลี่ยนกางเกงด้วยเหมือนกัน
อันที่ยาวขึ้นเหรอ
ยาวแบบเลยเข่าไปเลย
ไปน่าเกลียดแบมรอรับดอกไม้จากผู้ชายหลายคน
รอรับดอกไม้
จากใคร
จากคนในโรงเรียนด้วยกัน อย่างนี้เคยได้ลูกอมที่แบบ
ฮอตนะเนี่ยของแบมอะต้องมีกระเป๋าชาคอบแล้วก็ถือถุงซาริโอ
น่ารัก ต้องใส่เสื้อสเวตเตอร์ แล้วก็คลุมทับเสื้อนักเรียน
ไม่ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนแต่ว่ามันเท่
ก็เวลาโดนจีบก็ขึ้นอยู่กับคนนั้นเป็นใคร ก็ถ้าหน้าตี๋อะแบมก็คุยหมด
ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เลยครับ
หรือว่าเคยจะจีบคนอื่น
ก็เรียนอย่างเดียวเหมือนกันครับ
อ๋อ